ลันลาลันลา เอ๋ นั่นเสียงอะไรน่ะ น่ากลัวจัง ลุงเข้ม ลุงเข้ม ช่วยหนูด้วย หนูโดนผีหลอก
ลุงว่าคงไม่มีอะไรหรอก เป็นอะไรหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่า
ต้นทุเรียนในสวนขาดการดูแล ใบเหลือง ต้นโตช้า ช่วยเอาเกษตรสู้รักสวนไปใส่ให้กับทุเรียนทุกต้นหน่อยได้ไหม
เฮ้ย ผมจะเอาเกษตรสู้รักสวนไปใส่ทุเรียนทุกต้นในสวนเลยครับ เจ้าแม่ ปุ๋ยเคมีอินทรีย์รักสวน ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้พืช บำรุงดิน ใบ และลำต้นให้แข็งแรง ใส่ทุก สิบสี่ วัน ต่อหนึ่งครั้งเมื่อทุเรียนเริ่มโต
เกษตรสู้รักสวน ตัวช่วยสำคัญของพืชเศรษฐกิจ
ผีหลอก
ผีหลอก
บริษัท เกษตรสู้เพื่อเกษตร